แพท ณปภา นุ่งบิกินี่เกาะอกตัวจิ๋ว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและพิธีกรที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูล ที่ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้ว และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก และถึงแม้ว่าตอนนี้สาวแพทจะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความสวยความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพักหลังๆมานี้จะเห็นได้ว่าสาวแพทออกมาเปิดโหมดแซ่บแบบไม่แตะเบรกไม่ว่าจะเป็นลุคไหน แบบไหน ทั้งชุดว่ายน้ำ เสื้อผ้าน้อยชิ้น หรือแฟชั่นอินเทรนด์ให้ร้องว้าวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดทำไอจีแทบลุกเป็นไฟเมื่อสาวแพทได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองใส่ชุดบิกินี่เกาะอกตัวจิ๋วสีฟ้าพาสเทลสดใส กับท่าโพสขยี้ใจบนเรือเจ็ตสกีลำใหญ่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า หาคนซ้อน #ไหนใครอยากไปซิ่งบ้าง งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ชมความแซ่บกันสนั่นไอจีเบาได้เบาแม่แซ่บไม่ไหว ใจละลาย ที่สุดครับ และซิ่งไงแม่ งั้นงั้น beautiful แม่แม่เรียกได้ว่าแซ่บไม่แผ่วเลยจริงๆ แถมงานนี้หนุ่มๆ เตรียมต่อคิวซ้อนท้ายกันได้เลย เจ้าตัวเขาเปิดทางขนาดนี้แล้ว